นี่ยอดเนอะ
จะได้
ไปห้องลูกมา เอาขันน่ะดอกไม้มาสู่มา
ไปห้องกูคนมาสู่มา
ต้องเข้าห้องพระมา ท่านพระครูเมทาง
อ๋อ
เอาดอกมานั่งแวดนั่งแวดเสร็จแล้วปล่อยจะตายละ
เออ
อะไรที่ลูกเขาได้ปากล่ำกำเหลือป่อได้ปากล่ำกำเหลือเฮือภัยกันหมดเนอะ
เออ
เตี้ย
ตาปุ๊กนะเราก็เบิกกับไปแฮะ
เออแล้วก็เดี๋ยวก็ ตู้เจ้าก็สวดมนต์ก็ลวดตายไปเลย แม่ก็ให้โซโซโซมันพูดอยู่ว่าจะได้อะ
เออ เออ
เล่นเล่นลาตายเลย
เออ
บอกว่าตาเล่นลาตายอ่ะ
เออ เออ ผมจำได้เป็นห้องหาอยู่
หืม
เป็นห้องหาอยู่
อย่างไร
ตาปุ๊กเป็นห้องอยู่
เออเป็นห้อง
ห้องลูกหลานมาให้มาหันหน้าหมด
มาสู่มายายตาเหีย
อืมเป็นห้องหมด
พ่อจะตายละ
อืม